เนี่ยคือพยายามจะหลอมรวม 2 แนวคิดที่ดูเหมือนจะตรงข้ามกันนะคะ คือการป้องกันความเสี่ยงแบบสุดขั้วอย่างแนวคิดของวอร์เรน บัฟเฟต
อืมครับ
กับความทะเยอทะยานแบบสุดโต่งอย่างอีลอน มัสก์
ครับผม ฟังดูท้าทายดีนะ
ใช่ค่ะ แต่หัวใจสำคัญของมันเลยก็คือการยอมรับความจริงอย่างถึงที่สุด แล้วก็การรับผิดชอบต่อตัวเองแบบไม่มีเงื่อนไขเลย
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่ผมว่ามันน่าทึ่งมากก็คือ เขาสามารถกลั่นทั้งหมดเนี่ยออกมาเป็นหลักการพื้นฐานแค่ 5 ข้อเอง หรือที่เรียกว่า the definitive axioms ซึ่งเป็นเหมือนแกนหลักของระบบปฏิบัติการชีวิตอันนี้เลยครับ
งั้นเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะคะ หลักการแรกเขาเรียกว่า axiom of origin หรือหลักการกำเนิด จุดนี้เป็นการผสมผสานที่น่าสนใจมากระหว่างการค้นหาความหมายในชีวิตแบบวิกเตอร์แฟรงเคิล
ครับ logotherapy
ใช่ค่ะ กับการยอมรับความจริงอันโหดร้ายที่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครจะมาช่วยเราได้จริงๆแบบมาร์คแมนสัน
ครับ
เอ๊ะสองแนวคิดนี้มันจะไปด้วยกันได้ยังไงคะเนี่ย ฟังดูขัดๆกันอยู่นะ
นั่นแหละครับ คือความท้าทายของมันรายงานที่เขาชี้ว่าแรงขับเคลื่อนที่แท้จริงในชีวิตคนเราเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เราสร้างเป้าหมายที่มีคุณค่า คือมีความหมายสำหรับเรานะครับ พร้อมๆ กับการที่เราตระหนักรู้ว่าเราต้องพึ่งพาตัวเองแบบสมบูรณ์เลยนะ เพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมายนั้น มันเหมือนการตอบคำถามที่ชีวิตโยนมาให้เรา ด้วยการยอมรับสถานการณ์ปัจจุบันทั้งหมด โดยที่ไม่มีเรื่องในอดีตมาตัดสิน หรือมาเป็นเงื่อนไขเลย คล้ายๆกับแนวคิดของกฤษณามูรติที่เน้นการมองการกระทำจากปัจจุบันขณะนะครับ
หลักการสถาปัตยกรรม ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าให้ใช้การคิดจากหลักการแรกหรือ first principles thinking
ครับผม
แบบที่อีลอน มัสก์ใช้เลย ซึ่งก็แอบสงสัยนิดนึงนะคะว่ามันจะเอามาปรับใช้กับเรื่องชีวิตที่ไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยีได้ยังไงบ้าง
ได้สิครับ คือมันเป็นเรื่องของการตั้งคำถามพื้นฐานเลยว่า เรารู้อะไรจริง ๆ บ้าง เกี่ยวกับเป้าหมาย หรือปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ แล้วก็สร้างมันขึ้นมาจากความจริงพื้นฐานเหล่านั้น ไม่ใช่อิงจากสิ่งที่คนอื่นเขาทำกัน หรือสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีต ซึ่งการคิดแบบนี้ครับมันจำเป็นมากๆเลยนะ ต่อการสร้างระบบที่นาซิมทาเลบเรียกว่าได้กำไรจากความไม่เป็นระเบียบ หรือ anti fragile คือไม่ใช่แค่ทนทานต่อความผันผวนนะครับ แต่ต้องแข็งแกร่งขึ้นด้วยซ้ำเมื่อเจอกับมัน หรือเจอสิ่งที่ไม่คาดฝัน
โอ้การออกแบบสถาปัตยกรรมชีวิตให้มัน anti fragile แบบนั้นได้เนี่ยน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ แต่ก็น่าจะต้องการทรัพยากรหรือว่ามีกันชนอะไรบางอย่างเพื่อรองรับความผันผวนพวกนั้นด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งก็น่าจะนำเราไปสู่หลักการข้อที่ 3 axiom of reserve หรือหลักการสำรอง
ถูกต้องเลยครับ นี่คือจุดที่แนวคิดของวอร์เรน บัฟเฟตเข้ามามีบทบาทสำคัญเลย ก็คือกฎข้อ 1 ห้ามขาดทุนเด็ดขาด
อืม คลาสสิกเลยค่ะ
ครับผม แล้วก็คำเตือนของชาลีมังเกอร์ คู่หูของบัฟเฟตเรื่องการหลีกเลี่ยง leverage อย่างเด็ดขาด คือการกู้ยืมมาใช้จ่ายหรือลงทุนเกินตัวนะครับ เพราะมันเพิ่มความเสี่ยงแบบมหาศาลเลย หัวใจสำคัญจริงๆ ก็คือสภาพคล่อง อย่างที่อเล็กซ์โฮโมซีเขาเน้นย้ำเสมอ
Cash flow is king.
ใช่เลยครับ เงินสำรองนี่แหละครับ คือสิ่งที่ช่วยรักษาทางเลือกให้กับเรา และเป็นเหมือนเชื้อเพลิงให้เราพร้อมรับมือกับความเสี่ยงขาลง หรือกระทั่งรอจังหวะคว้าโอกาสดีๆ จากความผันผวนนั้นได้ด้วย
โอเคค่ะ มีหลักการกำเนิดแล้ว มีสถาปัตยกรรมที่แข็งแกร่งแล้ว มีเงินสำรองเป็นกันชนแล้ว ทีนี้จะขับเคลื่อนระบบทั้งหมดนี้ไปข้างหน้าได้ยังไง หลักการข้อที่ 4 axiom of constraint หรือหลักการข้อจำกัด เขาชี้ว่าไม่ใช่ด้วยแรงบันดาลใจที่มามาหายๆนะคะ แต่กลับเป็นงานที่น่าเบื่อหรือ boring work ที่เราต้องทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ
แบบโคดี้ซันเชส
ใช่ค่ะ ฟังดูอาจจะแบบขัดใจความรู้สึกนิดหน่อยนะคะที่ต้องไปเน้นงานน่าเบื่อเนี่ย
แต่นั่นคือความจริงของการสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืนเลยครับผม ไม่มีทางลัดจริง ๆ แล้วเพื่อให้การทำงานน่าเบื่อนั้นมันมีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยก็ต้องรู้จักหาปริมาณยาที่น้อยที่สุดแต่ได้ผล หรือ minimum effective dose MED อันนี้เป็นแนวคิดของทิมเฟริสครับ คือการหาให้เจอว่า 20%ของกิจกรรมอะไรที่มันให้ผลลัพธ์ถึง 80%
อ๋อกฎ 80-20
ใช่ครับ แล้วก็มุ่งพลังงานส่วนใหญ่ไปที่จุดนั้นเลย ส่วนทรัพยากรที่เหลือ ทั้งเวลา ความสนใจ ก็เก็บมันไว้ เหมือนเป็นสภาพคล่องอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นสภาพคล่องของเวลาและความสนใจ พร้อมรับมือเรื่องไม่คาดฝัน หรือเอาไว้ใช้คว้าโอกาสสำคัญสำคัญครับ
ครบ 4 ข้อแล้วนะคะ ฟังดูเหมือนเป็นระบบที่เน้นเรื่องของตัวเองเรื่องปัจเจกบุคคลมากๆเลย แต่ในชีวิตจริงคนเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนี่นา แล้วเรื่องของความสัมพันธ์ล่ะคะ มีเข้ามาเกี่ยวข้องในระบบนี้บ้างไหม
แน่นอนครับสำคัญมากด้วย นั่นคือหลักการข้อสุดท้าย ข้อที่ 5 Axiom of Connection หรือหลักการเชื่อมต่อครับ ความสัมพันธ์ที่มั่นคง หรือที่เรียกว่า Secure Attachment Style ตามแนวคิดของ Amir Levine และ Rachel Heller เนี่ย มันทำหน้าที่เป็นเหมือนฐานที่มั่นคง หรือ secure base ให้กับเรา
ฐานที่มั่นคง
ครับ เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับสภาพคล่องทางอารมณ์หรือสภาพคล่องส่วนบุคคลเลยนะ มันคือความยืดหยุ่นทางใจที่ทำให้เรากล้าที่จะออกไปเผชิญความเสี่ยง ความท้าทายต่างๆในโลกภายนอก เพราะเรารู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็มีพื้นที่ปลอดภัยให้กลับมาพักใจได้เสมอ
สรุปแล้วนะคะ ระบบปฏิบัติการชีวิต 5 ข้อนี้ก็คือความพยายามที่จะสร้างสมดุล ระหว่างการมองโลกตามความเป็นจริงอย่างถึงที่สุดเลย การมีเกราะป้องกันที่มั่นคงด้วยสภาพคล่อง ไม่ว่าจะทางการเงินหรือทางอารมณ์ และในขณะเดียวกันก็ต้องกล้าที่จะลงมือสร้างสถาปัตยกรรมชีวิตที่มันทะเยอทะยานด้วย
ที่บอกว่าจริง ๆ แล้วชีวิตก็คือปัญหาที่ต้องแก้ไข การที่เราพยายามหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดจากการเผชิญหน้ากับความจริง หรือหลีกหนีความรับผิดชอบต่างหากที่มันนำไปสู่ความป่วยไข้ทางจิตใจในรูปแบบต่างๆ ระบบนี้มันเรียกร้องให้เราให้คุณค่ากับความจริงมากกว่าความสะดวกสบายส่วนตัวคำถามสำคัญจริงๆที่รายงานชิ้นนี้ทิ้งไว้ให้เราขบคิดต่อก็คือ เราแต่ละคนพร้อมที่จะจ่ายต้นทุนของความจริงนี้แล้วหรือยัง